เฮ้
เฮ้
ทรงผมใหม่เหรอ ตัดผมของจริง
โอ้ยน่ารัก
ตัดผมของจริงเฮ้ย
มันเป็นมิกุเวอร์ส้มอีกต่อไป
เออแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันขออ่าน quest นี้แป๊บนึงเดี๋ยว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  อ้าว
ปิดประตู
อ้าวใครเนี่ยอุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อมาแอบเดทกันโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหเชี่ยฉันเผยยอดเดี๋ยวโอ้ดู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 ตูดถลายตูดถลอกไปหมดแล้วปิ้ง
เฮียโอ้
แกลูกอุ้ย
กูบอกเลยใช่ไหมว่าอย่าไปอยู่ใกล้
แรงมากกินแก๊สแรงมากเกมค้าง เออ อะอะเอเอเอ skibidi มันอร่อยไปอ่ะมันแต่ซอยจุของมึงอ่ะไม่อร่อยเลยว่ะร้องไห้ไปดิเออขอโทษด้วย bye bye ลาก่อนไม่กินไว้ ไม่ไม่ กลับมากินซอยจุของฉันก่อน ไม่ <laughs> กูต้องกินซอยจุคนเดียวอีกแล้วกูต้องตายเพราะพยาธิเต็มท้องกูแน่เลยมันจะไหลเข้าสมองกู
ยังไงซะเออก็เรื่องของมึงเหอะไอสัตว์เดี๋ยวกูจะไปทำให้ได้อีก
อะ อะไรอ่ะไม่เป็นไรหรอกนะมันก็กูบอกเขาไม่แดกเขาไม่ชอบแดกขี้กูแค่ซอยจุเนี่ยเขาจะไอ้ขี้แตกแล้ว
กูสนใจมึงที่ไหนเดี๋ยวจะมาให้นะไม่ต้องกลัวไปเดี๋ยว
ฮะ อ่าเออเออเออเรื่องของมึงเรื่องของมึงเห็นผิวกูขาวซีดอีกแค่กินกูกินอีกกูคงแบบแปลงร่างเป็นโอโม่พัดแล้วมั้งกูคิดว่ากูกินผงซักฟอกก็น่าจะอร่อยกว่าอีกอ่ะกูกินน้ำยาฟอกขาวก็อร่อยกว่าเค้กรสซอยจุอีกทำอะไรกับนางได้บ้างอ่ะ
เดี๋ยวก็จะได้ทำแล้วบาดีมา เอาติดชีวิต
ขอทำนะทำ
ไม่รู้แฮะเราเรามีอะไรให้ทำบ้าง
เอา
เชี่ยยังร้องอยู่แบบว่าไหนบอกว่ามาแล้วไง
ไม่เสร็จเปล่า
ไม่เห็นมาเลย
ทำอะไรกับมันได้เหรอขอลองขอลอง
ยังไม่เสร็จเลย
เออ
เปิดเป็น demo เหมือนเดิมเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ใครโทรมา โอ้ อุ้ยทำไมอันตพามาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะเอ้าทำไมอันตพามาอยู่ตรงนี้ฮะแม่โทรมาเหรออืมหวังว่าคงไม่ใช่เรื่องอะไรที่ซีเรียสหรอกมั้งแม่โทรมา แต่ฟังแบบเป็นมิตร ฮะแม่โอเคป่ะทุกอย่างโอเคป่ะแม่ฮัลโหลแม่คะแม่ช้าๆค่ะเฮียอะไรคะเอาช้าๆดิฮะหนูเหรอหนูเต็มไปหมดเลยเหรอซีเรียสป่ะเนี่ยโทษที
ไป
เฮ้ย
แอบฟังดูดิ
เฮ้ยฉันอยากรู้อีเวนต์อ่ะฉันขอเริ่มใหม่ด้วยลูกมาซ่อมโทรศัพท์ให้แม่หน่อยเด็กสมัยนี้ก็ทำเป็นกันหมดนั่นแหละเอาแต่จับโทรศัพท์ทั้งวันก็ต้องซ่อมโทรศัพท์กันดิลูกข้างบ้านเขาซ่อมโทรศัพท์เป็นลูกข้างบ้านเขาจบแค่อะไรนะวิศอะไรวิศวะวิศวะอะไรอย่างมาเองอ่ะท่านแบบทำอาหารให้ฟรีทำขนมไปฟรีนะเว้ยใส่ยาพิษด้วยโอ้กรอสโอ้สุดยอดมากเจ๋งแจ๋วมากโอ้แต่ไม่อยากที่จะแบบยอมเอาขนมฟรีๆว่ะขอโทษคุณไม่ชอบของฟรีโอ้ยได้เห็นเธอยิ้มก็ถือว่าเป็นอะไรฟรีเพียงพอสำหรับกูแล้วนะแม่งเอ้ยเออเออก็ได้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 โอ้เรื่องของมึงเซาซีจังวะหืมหนูจริงปะเนี่ยหนูเต็มไปหมดเลยเหรอหนูเต็มห้องครัวเหรอฮะอะไรนะเป็นมันเป็นไปได้ยังไงอะค่ะทุกคนมันมีถุงหนูในห้องครัวคุณเหรอ อืมอ่าบางทีนะฉันมีทฤษฎีอยู่บ้างนะคือว่านะมีสิ่งบางอย่างเลวร้ายที่เกิดขึ้นในไปหมดที่เกิดขึ้นใน รู้สึกไม่ธรรมชาติเลยรู้สึกมัน <coughs> เธอรู้ใช่ไหมว่าไอ้นิวเบเกอรี่นั้นเปิดใหม่ในเมืองอะไรอย่างไม่ทันโว้ย
อื
เฮ้ยแต่โอซานะโอซานะมันยังไม่โดนตัดผมแสดงว่าโอซานะยังอยู่รอดใช่ไหม
ม เอ๊ะหรือว่าลาออกไปแล้ว
ไม่น่าลานะนางแบบโดนปฏิเสธรักก็เลยลาออกเลยเหรอเนี่ยก็เนี่ยยังอยู่
ปกติคนไทย Hello.
เฮ้
เฮ้
ทรงผมใหม่เหรอเฮ้ยตัดผมของจริง
อุ้ยโอ้ยตัดผมมา
ตัดผมของจริง
โอ้ยน่ารักน่ารัก
ตัดผมของจริง ตัดผมของจริงเฮ้ย
มันเป็นมิกูเวอร์ส้มอีกต่อไป
เออเฉยเลยตัดผมของจริงแล้วไม่ยุ่งกับใครด้วยเชี่ย
อุ้ยไอ้นี่กันเราตลอดเลยอะกันเราแบบกัน
แล้วเราทำอะไรกับอาไมได้บ้างอะ
โอ้ยน่ารักเราเป็นมิตรเป็นมิตรเราจีบเราจีบเราจีบจีบจีบ
เออเราเราชอบมากกว่าเดิมอีกเราจีบมากกว่าเดิมอีกเขาทำอะไรกับอาไมได้บ้างวะฉันอยากรู้มันต้องตามอีเวนต์อะฉันถึงจะรู้มันต้องทำบ้าอะไรอะ
ฆ่าทิ้งแม่ง
ฮะเนี่ยตรงเนี้ยแค่เนี้ยแล้วก็แบบกดกด F ค่าได้เลยเนี่ยมันจะง่ายมากนะอุ้ยอาจารย์อาจารย์ย้ายไปไหน
เชียน
อาจารย์ย้ายมาอยู่ในนี้เหรอโอ้
เรา
อาจารย์อาจารย์ไปอยู่ในห้องเดิมไป อาจารย์ไทยวะเนี่ยเหมือนเหมือนอาจารย์ไทยเลยอะอยู่ในห้องเรียนเนี่ย
ชิวชิว เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยลองควักดิควักอะไรออกมาจากกระเป๋าดิเมื่อกี้ไม่รู้ไม่เป็นถึงกระเป๋า
เออ ไม่ได้อาจารย์มอง
คืออะไรอะ
นางคือเดินทั้งวันเลยใช่ไหมไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยเหรอ ทำอะไรที่มันเอ๊ะเอ๊ะสวัสดีทุกคนขอบคุณมากเลยนะที่แบบยอมรับให้ฉันที่มาแบบเข้าร่วมในวันนี้อะไรสักอย่างนี่แหละวันนี้เราจะมาเบรกในตอนอะไรตอนเช้าที่อ่าชั้นในห้องโฮมรูมอะไรสักอย่างอ่าแล้วจะขายก่อนที่จะเริ่มค้านั้นระหว่างระหว่างที่เริ่มเที่ยงอ่ะทุกคนโอเคพอไหมมาเริ่มกันเถอะนะโอเคตึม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 
หมาเห่า
นางหมาเห่า
หมาเห่าเออนางหมาเห่า
อ๋อ
หมาเห่าฮะ
อ๋อเขาทำครัวกันทำด้วยดิฮะเอ่อนายรู้เหรอว่าฉันแอบชอบผู้หญิงใครสักคนไม่รู้เหมือนกันอ่ะที่เธออยากช่วยฉันในในการเข้าสู่ความสัมพันธ์กับเธองั้นเหรอ
ทำไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกนะฉันไม่ได้ฉันไม่เคยแอบชอบเธอสักหน่อยนะ <laughs> อ่าโอเคก็ได้ก็ได้จินตนาการนะเฮลดูแปลว่าอะไรนะฉันนั้นชอบผู้หญิงคนนึงจริงๆแล้วก็ฉันก็ชอบอะไรหลายอย่างอ่าถ้าเธออยากช่วยฉันให้ใกล้เธอมากขึ้นอาจจะเป็นคนที่แอบชอบสักอย่างนั่นแหละอ่า all of all of like and dislike เธอก็คือต้องการที่จะรู้ว่าเธอนั้นชอบหรือไม่ชอบอะไรวิ่งวิ่งนิ่งนิ่ง
โห ฆ่ากูตายเลยดีกว่าตอนนี้มิกูมีบทแล้วมิกูทำอาหาร
เออมิกูทำอาหารเห็นไหมมิกูนอกจากร้องเพลงเป็นยังทำอาหารเป็นอีกต่างหากเซกา <gasps> ยันจัง
อุ้ย อ้ายโอ้ยน่ารักจังเลยชมพูน่ารัก
ยันจังกลายเป็น อุ้ย เอ้ามึงเก่งใจกูก่อน
อืม อ๋อไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันขออ่าน quest นี้แป๊บนึงเดี๋ยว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 มิกู
อยากเป็นเพื่อนกับมิกูมิกูเป็นเพื่อนกัน
อันนี้บาร์ทำบาร์ตกทำเสื้อในตกไว้รอบโรงเรียน ฮะอุ้ยคือจู่ก็วันพฤหัสงงมากคือจู่ก็วันพฤหัสโอ
โอ้ เป็นไปได้ยังไง
้ เป็นไปได้ยังไง
เราใช้ชีวิตได้ดั่งคนธรรมดา จู่ๆก็สามารถข้ามไปวันพฤหัสได้มันเป็นไปได้ยังไงอะคะทุกคนตกใจเวอร์ตกใจจะหมดแล้ว
โอ้โห ตกกระจาย jump scare สะดุ้งขนหัวลุกไปหมดเลยมันเป็นไปได้ยังไงสยองอะ
แบบนี้ไม่สวยไม่ไม่ไม่สวยงาม
จริงไม่สวยอีกต่อไปแล้วไม่ใช่เรื่องคนที่เก่งเขาทำกันเพราะว่าคุณอะไรนะเก่งเก่งเก่ง หลังจากที่คาบอา cleaning หลังจากที่ cleaning อาช่วงเวลาในการทำความสะอาดนั้นอาไมจะทำการไปสามารถที่จะ sabotage ไอเตาอบได้จากนั้นที่อาไมใช้ในการทำเทียมอาหารเราสามารถที่ทำให้แก๊สระเบิดเพื่อฆ่าอาไมได้ว้าว
เลสเอาค่ะทิ้งแม่ง
ไม่ได้ฆ่า เราจะเราแค่จะนั้น
โอ้ไม่ใช่
เราแค่จะอ่า
โอ้
อะไรเดี๋ยว <laughs> แถมไม่ออกวะ
เราจะเราจะล้มควันเราจะล้มควันให้แบบว่าเผื่อว่าเขาอยากทำอาหารอะไรอย่างนี้ก็
ใช่ใช่ใช่
เผลอลมควันไป
เราช่วยทำอาหาร
ทำอาหารให้กิน
ใช่ใช่ใช่อืม
อืม แผลได้รับถลอกมากเลย
หน้าถลอกข้างแตกแล้วด้วย ก็เรารักอาไมไงเราไม่ชอบอาไมเหรอชื่อก็บอกอยู่อาไมอาไม
เออ
โอ้โห
อาไม่
อนันตปัจชเยอปติเทเทนา screwdriver บอกว่าอยู่ที่ screw workshop แล้ว screw workshop อยู่ไหนอ่าเวิร์กช็อปเนี่ยไหนอะ screwdriver นี่ screwdriver มันทำห้องข้างล่างใช่ไหมมันจะง่ายอย่างนี้เหรอมันง่ายมากนะฉันว่าไม่ใช่วะโอ้เชี่ยปิด flame sensor ด้วย screwdriver screwdriver คนเห็นพี่ครับพี่ขาคือว่านะคือว่าขอทำพักหน่อยโอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีบไล่พี่ไปไกลนะคือนี่นี่โอเคเขาจะแล้วเป็นเพื่อนกันนะจู่ๆก็เป็นเพื่อนกันเสร็จเลยงงมากเอาเอาหนังสือฟาดหัวอ่าคือว่านะพี่พี่ไปหานี่หน่อยพี่ไปหาอ่าคนชื่ออ่าอ่าใช่พี่ไปหาคนชื่อโอซานะนาจิมิเนี่ยบอกบอกบอกว่าหนูชอบเขามากเลยค่ะหนูเลสเบี้ยนค่ะ ค่ะโอเค ปิด อ้าว
ปิดประตูรอ
อ้าวใครเห็น มาจากไหนวะมาจากไหนวะมาจากไหนมาจากไหนทำไมช่วงนี้ศาลตัดสินคดีรักกลายเป็นมีมไม่รู้เหมือนกันครับไปไกลๆไป ไป
เร่งเวลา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 
อุ้ย
โอ้ไม่
อาไมอาไมมาทำไมอาไมมาทำไมเร็ว
เฮ้ย ลืมอาหารไปไปไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวยลองให้ต่ออ่า swap gas knob swap gas knob กับอ่าอินิอะไรวะ swap ไงอะ swap เอ้ามาจากไหนเนี่ยคือว่าพี่นะอ่าพี่ว่านะผมคือว่าอ่าคือเมื่อกี้พี่บอกไปบอกใช่ไหมไปบอกว่าอ่าหนูรักโอซานะมากเลยคือว่าไปบอกอีกรอบได้ไหมคือว่าหนูชอบโอซานะอีกรอบเหมือนกันค่ะรอบนี้หนูไม่ชอบค่ะหนูรักเลยค่ะโอเค หลอกคนง่ายจังวะไม่ได้อะ เอ๊ะเดี๋ยวนะคนเห็นแน่เลยวะเห็นไหมอย่าเห็นหนู
โอ้ยดอกไม้สวยจังเลย
อย่าเห็นหนูอย่าเห็นอย่าเห็นอย่าเห็นไม่ใช่คนแปลกไม่ใช่คนแปลกก็แค่ถือทั่วไปก็แค่จะเอาไปแบบครูสั่งมาแปลกตรงไหน ครูแค่สั่งให้ใช้งานเฉยๆ
บอกแล้วใช่ไหมว่าเอากระเป๋าเก็บของด้วย
ไม่เอาท้าทายมันง่ายไปนี่นี่สนใจไหมอุ้ยสนใจถวยเอ้ยสนเสือกอ่ะ แล้วไงต่อเราก็ปิดแก๊สปิดแก๊สอ่ะปิดอะไรอะ gas vent ปิดช่องระบายอากาศข้างบนจาก control panel อุ้ยอุ้ย warp ได้ warp ได้ดู warp ได้ ช่องท่อระบายอากาศแล้วเราจะปิดปิดยังไงอะ เอ้าฉันฉันทิ้งไว้ข้างล่างฉันเอาอันนี้ใส่ก็ได้วะ เอามาโอเคเกมมันไม่เก่งเท่าไหร่เพราะว่าเกมมัน
เอ้า โอ้ผมจะรู้
น่าเกลียดว่ะ
ผมจะไม่ ไม่อยากผมยาวเกิน
เอาใส่ยังไงอะ ยุ่งอะไม่ต้องอย่าเพิ่งยุ่งดิ
วาร์ปเลยไม่ต้องไม่ต้องใส่วาร์ปเลย
หมักง่ายจังวะอุ้ย โอ้โห โอ้โห ฟาดเป็นเลยท้อง
โอ้ยอย่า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 
ท้องฟ้ามีรูปหัวใจรูปอะไรอีกนะอ๋อ
รูปโดราเอมอนไง
ตึงตึงตึงว่าตรงนี้ก็ได้เหรอ โอ้ไอห้องไหนที่มันนี่ป่ะ Home Easy นี่ป่ะ
นี่ไง ฮะ
<laughs> ปิดแล้วใช่ป่ะ Home Easy Room เนี่ยนี่มัน
ไม่รู้ว่าปิดที่ไหนก็ได้ปิดไปทุกที่เลย
ปิดทุกห้อง โอ้ยเสียเสียงเสียง
เอาอีนั่นออกไปด้านนอกดิ
แล้วมันต้องรอถึงตรงนู้นเลยแล้วเราข้ามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจู่ๆเวลาก็ผ่านพ้นไปจู่ๆเวลาก็ผ่านพ้นไป จู่ๆเวลาก็ผ่านพ้นไปเรื่อย
เราออกไปด้านนอกก่อนไหมปิดประตูก่อนปิดประตูปิดประตูปิดประตูอย่าให้แกนอกปิดประตู
เอออย่าให้แกเอาอย่าให้แกเอาสักพักกูได้แต่ตายกูได้ลมลมโดนลมแคสตาย
แล้วคุณเข้ามาด้านในเข้ามาด้านในทำไมก็ออกไปสิ
ไม่ออก
ออกไหม
อะไรอะไรยุ่งอะไรอ่ะ
เออ
ยุ่งอะไรยุ่งอะไรใครยุ่งอะไรคนเขากำลังสวดมนต์พนมมือ
ลมแก๊สตัวเองตึง
โอเคอามาอยู่ไหนอามาอยู่ไหนแล้วเราอยู่ข้างในนี้ได้เหรอ
ๆไม่ได้ ไม่ได้
ได้คุณไม่เชื่อใจในอาไมเหรอฮะ เดี๋ยวฮะเฮ้ เฮ้เดี๋ยวไม่ คุยอะไรกันอ่ะมาทำอะไรคนเดียวเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อมาแอบเดทกันโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหเชี่ย
เฮียโอ้ยเฮียกูควรควรโดนลมควันตายหาไปซะจริง
โอ้ มีอย่างงี้ด้วย จริงจริงโอ้โหดู ไม่ได้ เดี๋ยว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 ฉันเผยย่อเดี๋ยวโอ้ดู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 อืม มันนั่งพับเพียบสมาธิกันหืมดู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 ตูดถลายตูดถลอกไปหมดแล้ว อืมขอให้มึงโดนลมควันตายทุเรศมากเลยทำตัวอย่างนี้ได้ไงไม่ว่ากับใครอย่าไปทำนะดูรุ่นพี่มันจะดูด้วยป่าวะเอารุ่นแรกเอายะทางแล้วยูเนมเฮ้ยแกไม่รอดได้เอาไหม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 เรียกกาเอาไหมเรียกกาชื่ออะไรวะกูจำชื่อไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
yanderesimulator กลิ่นอะไรอ่ะไม่แกแก๊สรั่วเหรอไม่นะแก๊สรั่วเหรอ ไม่มั้ง ต้องระเบิดร่างเปง แก๊สรั่วอุ้ย
กูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปอยู่ใกล้กูบอกมึงแล้วใช่ไหม บอกบอกแล้วใช่ไหม บอกแล้วใช่ไหม
ก็ถือว่าก็
ไม่หลาไม่จำบอกอะไรไม่หลาไม่จำไม่ดีขึ้นเลย
ก็ดู
สมน้ำหน้า
ก็ดูว่ามันจะเป็นอมตะปะวะ
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า ตายหาไปซะมึงไงเขียนไปอีกรอบนึง
ก็คุณไม่คิดเหรอว่าคุณไม่รู้เหรอว่ายันเดเล่มันเป็นอมตะอ่ะ
เอามาตรงเอามาตายเหี้ยอะไร อยากจะดูก็ตั้งกล้องเอาไว้แหม เรา
ก็กลัวตั้งกล้องไปแล้วมันจะแข็งโป๊กไงคุณมันจะแข็งเป็นหินไง
แต่กูกัดหัวของขาดเลย
เป็นสถานที่รวมวิญญาณกักขังให้ต้องทรมานกล่าวขานบอกเล่าวิญญาณให้ใครก็ตามที่แนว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 
ที่ ที่มาเยือนอาสุริยคาพรากซองเรื่องราวให้ได้ประสงค์พบพานวิญญาณที่อยู่มาแต่กาลก่อนทั้งสองเข้ามา
วิญญาณ เป็นดังอุ้ย
เป็นดังปัญหาริษยาที่โชคชะตาไม่ยอมรับ
ที่โชคชะตาอืม
เมื่อความต้องการดันเกินกว่าพี่น้องจึงฆ่าสังหารธิดาราตรี
อืม โอ้โหแสนเวทนาไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเวทนาไหมเวทนาไหม
เวลา
แสนเวทนาเนี่ยกักขังจอจามินาโสกาไม่ได้นะห้ามกักขังนะ
ตั้งกล้องตั้งกล้องไม่คุณจะไม่ฉันไม่เตือนนะฉันจะรอเห็นคุณทรมานต่อไป
ตั้ง งับงับเต็งงับขอบคุณมากงับ
ก็ไป งับแต่งับไม่ต้องเป็นห่วงงับด้วยความยินดีด้วยความยินดีนะ
วับอู้ เมื่อกี้เห็นแดงเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นแดงโอ้สติสติสติสตังไม่อยู่โอ้ยยุ่ง
อู้ อู้อู้อู้ โอ้ยวางดิเอาทำไมนะเอาเขาเหรอ
ก็ต้องเอาไปซ่อมต้องโอ้ยยุ่ง
ติดลบห้าสิบแล้วมึง
เก่งเก่งเก่งไม่ไปอ่ะพี่ไม่เขาไม่ไปอ่ะนึงอ่าต้องไปยืมหนังสือจากเมื่อกี้มันเห็นผ่านใคร
เร็วๆก่อนที่แล้วก่อนที่ประธานจะมาเห็นอาวุธไม่ใช่อาวุธเออจะมาเห็นไอ้นั่นแล้วก็จะไปเก็บไม่เอาเร็วๆรีบ
ตั้งใจอยู่ตั้งใจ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 เรียนหนังสือศึกษาเล่าเรียนขยันเล่าเรียน
ๆอย่าลืมเอาไขควงไปด้วยไขควงเอาไปยัง
ใครคนอยู่นี่คือว่านังงับเต็งคือว่างับเต็งไปไกล แล้ว แล้วฉันอันนั้นเอานั้นไปไหนวะเอ้า
ไม่มันทิ้งอยู่ตรงนี้แหละแล้วมันไปแล้วเรียบร้อย <laughs> โดนไปแล้ว
เอ้า
เมื่อกี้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 เห็นคนเออเมื่อกี้เห็นไอ้ท่านหัวหน้าประธานที่ชื่อนั่นออกไปอะไม่ใช่ดิมันเพิ่งออกจากห้องไปเมื่อกี้
ไม่มีนะไปไหนอะคุณขโมยใช่หรือไม่ใครมันขโมยไป
ใช่ฉันเป็นคนขโมยไม่ใช่ไอ้ฉันไม่ได้ขโมย
เอาไม้เอาไปเหรอเอาไม้เขาบอกเอาไม้เอาไปเอาไม้เหรออะไรวะเนี่ยอยู่นิ่งๆก็ไม่มีใครด่าละเอาไม้อ๋อนี่ก็วอเดอร์ห้วยจริงด้วยจริงด้วยเอาไม้อ๋อเอามาเก็บที่เดิมเป็นมิด
มันแค่หายไป
เป็นมิดแล้วก็ฟาดตอนนี้
ขาแม่ง
ฟาดตอนนี้ได้เลยนะ
เฮ้ยอย่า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 โอ้ยระวัง
มันใส่ยังไงสรุปมันใส่ยังไงอ๋อเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ อาเอปาเจราจาริยาโหนติ
อย่าลืมวางมือถือไว้แล้วก็ออกไปด้านนอก
ใครมันอะไรวะ ใครมันอะไรอ่ะ
ไม่รู้เข้ามาแล้วก็
คือคือ
เข้ามาแล้วก็งง
คือพี่งงอะไรวะคือพี่งงอะไรของพี่อ่ะคือคือกูอยู่ในห้องอย่างนี้กูผิดมาทำอะไรตรงนี้วะ ฮะเอ้าวูโดเป็นไสยเวทเหรอเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เล่นของเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เล่นของนะ
รักรุ่นพี่เดี๋ยวนี้เล่นของเหรอ
เออเ
อยากให้เนี่ยอยากให้รุ่นพี่รักขนาดนั้นเลยเล่นของอะไรโอ้โหของจริงว่ะคนนี้
เออ จริงถูกต้อง แล้วของหลักฐานครบครบมากทำไมอือหือ
โอ้ยเลียวเกิน
อะไรอ่ะ
เข้าใกล้ๆเออ
กลิ่นแก๊สแรงมากกลิ่นแก๊สแรงมากเกมค้าง เออ
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปแตะอย่าไปแตะ
วางยาไม่ได้เหรออ้าว
เก็บเก็บหลักฐาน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 เก็บไอ้น็อตเก็บเก็บเก็บน็อตใส่ในกระเป๋าแล้วก็ไปไว้ที่อื่น
เออแชะ แชะแชะ ไม่ต้องหรอกมั้งไม่มีใครรู้หรอกมันก็ลายมืออะไรปะวะ
แต่วันนี้รอยนิ้วมือเรานะ
เออขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อนเออ โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
บอกแล้วใช่ไหมว่าให้รีบทำ โอ้
ตำรวจมาถึงโรงเรียน ตำรวจพบศพ ตำรวจไม่พบอาวุธฆาตกรรมมึงวางไว้อย่างมึงไม่เห็นยังไงวะ ส่งเสียงส่งเสียงส่งเสียงอะไรสงสัยอายโนะไม่เห็นตำรวจกลับบ้านลูกพี่เศร้าโศกอามายไปตากแดดที่ไหนมาหรอคะอ๋อใช่คือเมื่อกี้เราพาอามายไปตากแดดใช่ไหม
โคโร อ๋อคืออามายบอกว่าอามายอยากจะลองอบผิวดูให้ผิวมันคล้ำรุ่นพี่อาจจะชอบเราก็เลยช่วยโอ้งี้นี่เองขอบคุณเขา
ใช่ ใช่เราก็เลยช่วยครับเราก็เลยช่วยทำให้อามายแบบอืมไม่ต้องไปเอาผิวเพราะว่าปกติคือถ้าแบบออกจะตากแดดมันมันใช้เวลานานมากไงมันใช้เวลาแบบแอคแท็กเนาะมันใช้เวลาแบบนานมากๆเลยถ้าสังเกตอะแต่นี่เหมือนว่ามันเป็นแบบทำทางลัดอะทางลัดให้อามาย
อืม ไม่รู้มีอะไรอีกวะ
คุณว่า อยากคาดหวังแต่ก็ไม่อยากคาด อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยการแสดงเหรอ
เฮ้ย ใช่การแสดง <laughs> ทำไมทุทำไมมันดูแบบเรียบง่ายวะมันมันแปลกๆอะอ้าว
ชุดมันตลกอะ ชุดมันตลกเชียร์
เชีย
เชียร์เกมจีบ
<laughs> มันเป็น visual novel ไง
สวัสดีพ่อหนุ่มอ้าวไม่ทำอะไรตรงนี้คนเดียวน่าเศร้าเนี่ยแล้วกันได้ต้องการซื้อเปล่า
เออเออเสือก
เอาอีกเหี้ยถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือก็บอกฉันได้เลยนะฉันจะบอกอ่ะด้วยด้วยด้วยอ่ะด้วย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 
มันตุ้ยมันตรงมันตุ้ยอะไรกูกลัวมึงนะมึงเป็นใครกันแน่เนี่ย
โอ้ไม่ต้องกลัวไปนะจ๊ะ
มันเป็นเกมแบบมันเป็นอย่างนี้แล้วแปลกอะ
กูขำอะ อะไรนะ
ไม่รู้
เออเอออะไรวะเออหน้ามึงดูไม่ดีเลยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยฮะสรุปอะฮะอีโมยนั่นแหละถ้าเป็นเหี้ยอะไรก็บอกมาสักทีที่กูถ้าไม่มีเหี้ยอะไรกูจะไปแล้วนะเออ
เออ เออเออเออพอดีว่าเออเพื่อนผมไฟไหม้อะไม่ไม่ใช่เพื่อนผมเออตากแดดไปแล้วแบบไม่เก่งเลยอะคือแบบกูจู่ก็แบบอะไรไม่รู้ตำรวจโรงเรียนผมไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้อยากกินซอยจุ๊อะ
โอ้ยเรื่องแค่นั้นโอ้ไม่ต้องไปใส่ใจหรอกนะแค่คนไม่แค่นั้นเองเออคิดมากนะโอ้โห คิดมากทำไมวะ
What <laughs> the fuck
คนตายเป็นเรื่องปกติแล้วรู้ปะเอออะไรอ่ะเอออะไรวะแล้วกูนั่งขำตัวละคร
เออเอออะไรเดี๋ยวจู่ๆก็มาแบบ <gasps> จู่ๆก็มาเอาเอารูปภาพ <gasps> มาให้ดูนี่มันคืออะไรกันแน่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเลยอ่ะแล้วทำไมคุณถึงจู่ๆคุณก็มาแบบมองหน้าทำไมคุณไม่มองหน้าผมคุณไปมองอะไรคุณมองเฉียงทำไมผมก็มองเฉียงด้วยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือว่านะเออคือว่าถ้าจะพูดอย่างนี้นะคือว่าเออเออซอยจุเออพยาธิเต็มท้องเอ้ยปวดท้องเออพอดีว่าแถวนี้มีห้องน้ำบ้างไหมผมก็อยากไปเข้าห้องน้ำเหมือนกันผมพอดีว่าช่วงนี้ท้องไส้ไม่ดีมีมีคนจิตใจไม่ดีเอาซอยจุมาให้ผมกินแล้วมีพยาธิเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อจ้า
ฮะนี่นี่ทำไมพูดแค่นี้เองเหรอมันประโยคน้อยจังเลยอะ
เสือก
อ๋อเสือกโอเคโอเคจบจบก็ได้ก็ไม่คุยกับมึงก็ได้ เชี่ย
ทำอะไรกันวะสรุป
เออเฮ้ยอะอะไรวะอะไร
เหนื่อยใจมากเลย
อะไร
ฉันอยากกินข้าวมันไก่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าไม่แมสกันเลยอะอย่าเล่นเด้มึงทำอะไรน่ะ
ชุดมันไม่สวยอะ
คุณมันแย่อะ
เออ
โมเดลแย่มากเลย
ทั้งที่นางเป็นแบบคนที่แบบการแสดงสวยๆคนใส่ชุดที่สวยเออถ่ายถ่ายค่ะถ่ายชิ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 คิดคิดโอแคนสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดช แชะ